ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกับช่องสูตรคำนวณหวยเด็ดเลขดังนะครับ สำหรับชุด3ตัวมา1ตัวบนนะครับ สถิติของเขานะครับ หลุดมาแล้วนะครับ6งวดนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ12งวดนะครับ ก่อนจะไปเชิญรับชมนะครับของงวดประจำวันที่16 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ไปดูของงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ของงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับ ผมให้มา 862 นะครับ เลขที่ออกนะครับรางวัลที่ 1 นะครับ 100994 นะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับ ออก 84 นะครับ งวดนี้หลุดนะครับไม่เข้านะครับ ตามต่องวดถัดไปกันเลยนะครับของงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ สำหรับชุด3ตัวมา1ตัวบนนะครับ ของงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ผมให้มาที่เลขนี้นะครับ ผมให้มาแล้วนะครับ 4 6 5 นะครับ ชุด3ตัวมา1ตัวบนนะครับของงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ